ในคลาสที่นกเคยสอนเนี่ยมีสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำโลโก้หรือ animate โลโก้แบบให้มันหมุนหมุนได้ ซึ่งโดยปกติเวลาเราทำงานบน Motion ของ Premiere เนี่ยมันจะหมุนได้แค่แบบ 2D คือหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ แต่ว่าในคลาสเนี่ยนกจะพานักเรียนทำแบบ 3D คือหมุนรอบตัวคือหันซ้ายหันขวาได้ ซึ่งโดยปกตินะคะเราสามารถทำได้โดยผ่านเอฟเฟกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เราจะทำการหมุนโลโก้แบบให้มันสามารถหันซ้ายหันขวาได้นะคะ หรือหมุน loop แบบ 3D แบบนี้ได้นะคะ ตัวเอฟเฟกที่เราจะใช้ก็คือ Basic 3D นะคะ ทีนี้เราจะเริ่มทำยังไงอันนกสร้าง ใน Sequence แล้วกันนะคะ นกเอาโลโก้มาวางก่อนนะคะ โดยปกตินะคะ บน Premiere เองเนี่ย มันจะสามารถทำ motion เกี่ยวกับเรื่องของการหมุนได้นะคะ ในหน้าต่างของ Effect Control นะคะ อันนี้อาจจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างมี basic การใช้สักนิดหน่อยก่อนแล้วนะคะ วันนี้มาตอบคำถามนักเรียนก็เลยยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ basic สักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะข้ามขั้นมาที่ตัวที่เป็นเวิร์กช็อปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรื่องของ basic วันหลังเดี๋ยวเราเอามาคุยกันอีกรอบนึงนะคะ เวลาเราเข้ามาในตัวคลิปนะคะ เราวางคลิปบนไทม์ไลน์แล้วเนี่ย เราจะเห็นหน้าต่างหนึ่งคือ Effect Control ซึ่งมันจะมีส่วนของ Motion นะคะ ใน Motion ซึ่งเวลาปกติแล้วเนี่ย เวลาเราอยากหมุนหรืออะไรเนี่ย มันจะมีส่วนของ Rotation อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งในส่วนของการทำ Rotation บน Premiere สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเวลาเราหมุนเนี่ย มันจะหมุนได้แค่เอียงซ้ายเอียงขวา แบบนี้นะคะ มันจะหมุนแบบหันซ้ายหันขวาหรือหมุนแบบมีตีบไม่ได้นะคะ ซึ่งเราต้องการหันซ้ายหันขวาเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องใช้คือเราต้องไปใช้ในแง่ของการทำงานแบบ 3D Basic นะคะ ซึ่งตัวคำสั่งเขาของเขาเองเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ Video Effect นะคะ นักเรียนต้องเข้ามาที่หน้าต่าง Effect นะคะ มันจะมีส่วนของ Video Effect นะคะ ใน Video Effect ก็จะมีในส่วนของPerspective นะคะ Perspective เข้ามาตรงนี้นะคะ เราก็จะมีส่วนของ Basic 3D นะคะ Basic 3D อยู่ตรงนี้นะคะ หรือถ้าใครจำไม่ได้มันอยู่กล่องไหน เราก็สามารถพิมพ์เข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ 3D ก็ได้นะคะ พิมพ์ 3D ลงไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้ Basic 3D มีอยู่อันเดียวนะคะ เวลาเราจะใช้งานนะคะ เราก็จะลาก เอาเมาส์มาคลิกนะคะที่คำสั่ง นะคะ Basic 3D นะคะ ลากไปใส่ที่ตัวโลโก้ของเราก็คืออันนี้นะคะนกลากไปใส่เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราขึ้นมาที่หน้าต่างของ Effect Control นะคะ เดี๋ยวนกปิดตรงนี้เข้าไปนิดนึงก่อนนะคะ จะเห็นในส่วนของคำสั่ง Basic 3D หรือ Basic 3D ของเราเข้ามาในตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่ 2 อันในส่วนของ Swivel กับ Tilt นะคะ เวลาเราจะปรับนะคะ ปรับพวกโลโก้หรือปรับขนาดเนี่ย นกจะยังไม่แนะนำให้ปรับโดยการใช้คำสั่ง Scale ซึ่งอยู่ในส่วนของ Motion นะคะ ทำไมถึงไม่อยากให้ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าในตัวของภาพที่เราใช้งานเนี่ย เราจะเห็นถ้าเราคลิกที่คำว่า Motion เราจะเห็นกรอบสีฟ้าค่ะ ในการ์ดจอบางเครื่องอ่ะถ้าไม่ support หรือความสามารถไม่เพียงพอเนี่ย เวลาเราสเกลลงไปแล้ว แล้วเกิดการหมุนหรือการบิดตีบเนี่ย ถ้าโลโก้มันบิดออกมานอกกรอบตรงนี้ บางการ์ดจอจะไม่สามารถแสดงผลออกมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นนกก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้การสเกลก่อนที่จะทำการบิดตีบ หรือการใช้ Swivel ใน Basic3D เพื่อบิดให้มันหมุนลักษณะแบบนี้นะคะ จะแนะนำว่าให้ทำในตัวของ Basic3D ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาปรับสเกลตรงนี้ทีหลังนะคะ เช่นเราอยากย้ายมันไปอยู่มุมจอไปอยู่กลางจอด้านบนด้านล่างเนี่ยเราค่อยมาปรับกันอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้แล้วใช้งานยังไงนะคะ ในส่วนของ Basic3D นะคะ มันจะมีหลักๆ ถ้าเราอยากปรับขนาด นกจะแนะนำให้ใช้อีกตัวหนึ่ง จะมีตัวที่ชื่อว่า distance to image นะคะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าเรามองเห็นภาพในโลกของความเป็นจริงเนี่ย วัตถุที่อยู่ใกล้เราอะเราจะเห็นชิ้นใหญ่ แต่ถ้าวัตถุชิ้นเดียวกันเนี่ยถอยไกลเราออกไป เราจะเห็นเขาเล็กลง ลักษณะของ distance to image ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราปรับที่ distance to image นะคะ อ่ะเราปรับเขาไกลออกไป เราจะเห็นว่าตัวเขาเล็กลง ทีนี้ถ้าเราต้องการให้เขาหมุนหรือหันซ้ายหันขวานะคะ swivel นะคะ swivel นะเวลาเราปรับเราเมาส์มาวางนะคะ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะ เราสามารถเลื่อนหันซ้ายหันขวา คือมันจะบิดค่า rotation ได้นะคะ หมุนซ้ายอย่างเงี้ย หมุนขวา แต่เนื่องจากว่าใน 3D ใน Premiere เนี่ยมันเป็น 3D แบบ 2D 3D คือมันไม่มีความหนานะคะ มันจะแบนๆนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาเราหันเนี่ย มันก็เลยจะไม่มีความหนาออกมาให้เราเห็นนะคะ แต่ถ้าใครต้องการทำโลโก้ให้มีความหนา อาจจะต้องไปอาศัยโปรแกรม 3 มิตินะคะ หรือว่าใช้ After Effects ในการสร้างความหนาให้กับโลโก้นะคะ แต่นี้เอาง่ายๆก่อนแล้วกันเราอยากได้หมุนแบบนี้ลักษณะหมุนซ้ายหมุนขวานะคะบน Premiere โดยไม่ต้องใช้ plugin ใดๆ คือเราใช้สามารถใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะคะ ตัว Swivel คือหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องการก้มเงย เราจะใช้คำสั่งทิวทิวเนี่ยทิวนะคะ ลักษณะมันจะเป็นก้มเงยแบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากให้โลโก้หมุนนะคะ เราจะต้องทำการ animate หรือสร้าง keyframe ให้กับตัวเขานะคะ เรากะก่อนว่า คลิปนี้ยาวเท่าไหร่นะ สมมติเราปรับความยาวของเขานะคะ คลิกขวาที่ตัวคลิปนะ เข้าไปที่ speed duration นะคะ คลิกขวานะคะ แล้วเราเลือก speed duration เราเช็คก่อนว่าคลิปก้อนนี้ความยาวเท่าไหร่นะคะ โลโก้อันนี้ ความยาว duration อยู่ที่ 5 วินาที สมมติว่านกจะให้ 1 รอบ หมุนโลโก้ประมาณ 2 รอบแล้วกันใน duration 6 วินะคะ ก็เปลี่ยน 6 วิก่อนพิมพ์ 6.0 ได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก้อนนี้จะยาว 6 วินาทีนะคะ ก้อนนี้ทั้งก้อนจะยาว 6 วิ นี้เราก็จะสร้างการหมุนก็มาที่ส่วนของ swivel นะคะ เราก็ เวลาสร้าง keyframe นะคะ แนะนำว่ามือใหม่หัดสร้างอย่าลืมนะคะ ตั้งเวลาที่เราต้องการสร้าง keyframe ก่อนว่าช่วงเวลาไหนนะคะ แล้วก็กดสัญลักษณ์นาฬิกาหน้า swivel นะคะ ซึ่งเป็นการเปิดใช้งาน keyframe พร้อมกันนั้นเราก็จะได้ keyframe แรกมาตรงนี้นะคะ 0 องศานะคะ เราก็เลื่อนเข็มไปที่เวลาท้ายสุดนะคะ หรือเลื่อนออกมาจากเวลาเดิมก่อนก็ได้นะคะ แล้วทีนี้เราต้องการให้เขาหมุน 2 รอบนะคะ 1 รอบใน Premiere ก็คือ 360 องศานะคะ 2 รอบก็คือ 720 นะคะ เราจะพิมพ์ 720 ลงไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือจะพิมพ์เป็น 2 x ตัวเล็ก แล้วก็เลข 0 อย่างนี้ก็ได้ หมายถึง 2 รอบเหมือนกันนะคะ 2 รอบจากอันตัวแรกนะ key แรกคือเป็น 0 นะคะ ทีนี้ถ้าเราลองได้ keyframe มา 2 อันแล้ว เราลองมา play ดูว่าตัวนี้หมุน 2 รอบจริงไหมนะคะ อ่ะถ้าเราลอง play ดู ถ้าเราลอง play ดูนะคะ ปุ๊บ กลับมารอบที่ 1 ค่ะ เนี่ยรอบที่2เนี่ยเราได้โลโก้หมุน 2 รอบนะคะ แบบนี้ลักษณะโลโก้ที่หมุนได้ 2 รอบนะคะ แต่ทีนี้ถ้าโลโก้มันไม่มีตัวหนังสือเนี่ย มันไม่มีปัญหาค่ะ เวลาเราทำโลโก้หมุนน่ะปัญหาจะเกิดก็คือในกรณีที่โลโก้ที่เราใช้เนี่ย มันมีตัวหนังสือหรือมีข้อความมาด้วยนะคะอ่ะสมมุติว่าต้องมีโลโก้อยู่ตัวหนึ่ง ยกตัวอย่างนะคะ อันไหนดี ตัวนี้ละกันนะคะนกจะใช้วิธีการแทนที่ลงไปแทนอันเดิมก่อนนะคะ วิธีการแทนที่ อันเดิมลงไปเนี่ยจากอันที่มันมีอยู่บนไทม์ไลน์นะคะ เรากด alternate ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดนะคะ ลากเข้ามานะคะ กด alternate ค้างไว้ มันจะสามารถ replace หรือแทนที่ลงไปได้ เอฟเฟกจะเหมือนเดิมนะคะอ่ะ อันนี้ที่พูดถึง ในกรณีถ้ามันมีข้อความอยู่บนโลโก้ เวลาเราหมุนนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น คือเวลามันหมุนไปด้านหลังเนี่ย ตัวหนังสือจะกลับด้าน นะคะ ตัวหนังสือจะกลับด้าน แต่เราไม่อยากให้ตัวหนังสือกลับด้านนะคะ หรือลูกค้านกบางคนเนี่ยเวลาเราทำให้เนี่ยเขาจะไม่อยากให้ ตัวหนังสือหรือโลโก้เขากลับหลังไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาแก้ปัญหาตรงนี้กันว่าเราจะหมุนโลโก้ยังไง ไม่ให้ตัวหนังสือกลับด้าน นะคะ บางคนก็ตอบมาก็ไม่ต้องหมุนตัวหนังสือไงอ่ะก็ใช่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมติเราต้องการหมุนทั้งภาพและตัวหนังสือเนี่ยทำยังไงจะไม่ให้ตัวหนังสือกลับด้านนะคะ คิดง่ายๆก็คือว่า เวลาเราจะหมุนโลโก้เนี่ยเราจะใช้วิธีการหมุนแค่ครึ่งรอบค่ะ ครึ่งรอบที่เห็นเฉพาะด้านหน้านะคะ ก็คือครึ่งจากฝั่งนี้ดูเส้นแบ่งนะคะ จากมุมนี้ ถ้าเราดูนะคะ จากมุมนี้ เลื่อนมาจนถึงมุมนี้ มันจะเป็นครึ่งด้านหน้านะคะ เราจะทำเขาเป็นก้อนๆนะคะ ก้อนครึ่งรอบ ครึ่งเฉพาะด้านหน้านะคะ ถ้าเราดูจากองศาเริ่มต้น จะครึ่งด้านหน้าจากตรงประมาณไหนได้บ้างนะคะ จริงๆ มุมองศาที่ได้นะคะ มันจะประมาณลบ90 ไปบวก90 หรือบวก90 ไปลบ90 ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหันซ้ายหรือหันขวา อ่ะเดี๋ยวนกทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอยกเลิก keyframe เดิมก่อน วิธีการเอาออกก็ง่ายๆเลยกดสัญลักษณ์นาฬิกาหน้าคำสั่งนะคะ swivel กดออกปุ๊บนะคะก็ถามว่าเราจะลบ keyframe ทั้งหมดนะโอเคไหมแล้วกดโอเคเรียบร้อยนะคะเรากด reset กลับมาที่เดิมก่อน นะคะ เดี๋ยวจะบิดให้ดูนะคะ ครึ่งด้านหน้านะคะก็คือมุมนี้คือลบ90 องศา แต่ทีนี้เนื่องจากว่าตัวหนังสือมันไม่มีความหนาหรือโลโก้มันไม่มีความหนาเราเลยมองไม่เห็นตัวเขานะคะ แต่ถ้าเราคลิก motion เนี่ยเราจะเห็นมันเป็นกรอบอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนนะคะทีนี้นกลองบิดก่อน ปรับค่าจากลบ90นะคะ ไปบวก 90 องศา เนี่ย ก็จะเป็นด้านข้างอย่างนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือจากลบ90 มาบวก 90 มันจะเป็นมุมด้านหน้า มุมด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นจะทำก้อนเนี้ย ครึ่งรอบ แล้วจะเอาก้อนครึ่งรอบแต่ละอันมาต่อกันให้มันครบรอบนะคะ สมมุติว่านกให้ครึ่งรอบหนึ่ง1วิก็แล้วกันนะคะ ก็คลิกขวาปรับ speed ก่อน สมมติอยากปรับ 1 วิพิมพ์ 1.0 นะคะ สร้าง keyframe นะคะ เริ่มต้นที่ลบ90 หรือบวก 90 อยู่ที่ว่าเราจะตั้งค่าให้หันซ้ายหรือหันขวานะคะ แล้วเราก็กดนาฬิกาเริ่มต้นปุ๊บ เริ่มต้นที่ลบ90 นะคะ อันถัดไป แล้วก็หมุนค่ะบิดมาอีกด้านหนึ่งปุ๊บอันนี้คือประมาณ 90 องศานะคะ เราคลิกแล้วพิมพ์ตัวเลขลงไปได้เลย นะ90 องศา อยู่ในช่วงนี้คือ 1 วินาทีนะคะ ช่วงนี้คือ 1 วิ ถ้าเราลอง play นะคะ เดี๋ยวนก play ให้ดูนะคะ play loop แล้วกันเนาะ mark in mark out นะคะ เราสามารถ mark in mark out แล้วกด play loop ตรงนี้ได้นะคะ กดที่ play loop แล้วกด play in to out นะคะ เราจะเห็นว่าอ่ะ มาแล้วค่ะ ทีนี้เขาจะหมุนค่ะ แต่เราจะเห็นว่าพอมันหมุน loop แล้วอ่ะ มันจะเป็นด้านหน้าเหมือนเดิม ไม่หันหลังและโลโก้เราไม่กลับหลัง คือเราใช้เทคนิคเรื่องของการหมุนครึ่งรอบด้านหน้านะคะ แต่ทีนี้เวลาเราทำงานจริงๆอ่ะโลโก้มันไม่ได้วางแค่เวลาเท่านี้นะคะ แต่ว่าเราจะเห็นตรงนี้ก่อนโลโก้ข้อความมันหลุดออกนอกจอใช่ไหมคะ เราก็ทำการปรับนะคะ ปรับนะคะ ที่นกพูดถึงว่ามันหลุดจอ บางการ์ดจอค่ะ ตรงเมื่อกี้ที่มันเลยไปตรงนี้มันจะขาด แต่บางการ์ดจอมันก็ทำงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆ เวลาเราจะใช้นกก็เลยบอกว่าไม่แนะนำให้ปรับที่สเกลตรงนี้นะคะ ให้ปรับโดยการใช้ distance to image คือถอยเข้าไปก่อน นะคะเราถอยไปประมาณนี้แล้วกันนะคะ เวลาหมุนทีนี้เขาก็จะไม่หลุดจอ แต่นี้เวลาเราใช้งานนะคะ เราก็จะใช้เป็นหลาย ๆ ก้อนแทนนะคะ วิธีนะคะทำหลาย ๆ ก้อนแล้วก็คลิก copy นะคะ Ctrl C ธรรมดานะคะ แล้วเราก็เลือก copy paste นะคะ เราก็เลือกมาวางต่อกัน Ctrl V Ctrl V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  เราอยากได้กี่รอบเราก็นับไปนะคะ ไปได้เรื่อย ๆ นะคะ เดี๋ยวเราเคลียร์ in to out ออกก่อนนะคะ เพื่อที่เวลา play มันจะได้ play ได้ นี่เราก็จะได้โลโก้หมุน แต่ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้นะคะ บางคนบอกว่าแล้วถ้าอยากทำโลโก้มุมจอนะคะ ถ้าเราปรับขนาดหรือปรับตำแหน่งของเขาไปอยู่มุมจอเนี่ย อันนี้มันเป็นก้อนก้อนเดียว แต่ก้อนอื่นมันไม่ได้ปรับด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเรามานั่งปรับหรือ Copy เปลี่ยนที่นึงก็ต้องมานั่ง Copy ค่าใส่ให้มันเป็นเหมือนกันนะคะโดยปกติสมมติบางคนใช้วิธีการคลิกขวาเลือก Copy นะคะ แล้วก็เลือกทั้งหมดเลือกลากครอบเงี้ยเลือกทั้งหมดนะคะ แล้วคลิกขวาเลือก place attribute ลงไป แล้วก็เลือก Motion มันก็จะมาอยู่ที่เดียวกันนะคะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติเราปรับเปลี่ยนไปอีก เราก็ต้องเสียเวลามานั่ง copy copy place copy place อย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ อีกวิธีหนึ่งที่นกจะแนะนำนะคะ ก็คือเวลาเราทำพวกนี้แนะนำให้ทำเป็น Nest นะคะทำเป็น Nest ก็คือรวมเหมือนกลุ่มนี้ให้กลายเป็นกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนหนึ่งก่อน แล้วเราก็มันจะเหมือนคลิปวิดีโออันหนึ่งซึ่งเราสามารถมาปรับทีเดียวโดยที่ไม่ต้องมานั่งปรับแต่ละก้อนแยกกันนะคะ วิธีการทำ Nest นะคะเราก็ลากครอบก่อนว่าเราอยากได้ก้อนนี้รวมกันนะคะ จากนั้นเราคลิกขวานะคะ พอเราคลิกขวานะคะ ที่ก้อนไหนก็ได้ในกลุ่มที่เราเลือก มันจะมี Nest ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็คลิกที่ Nest นกตั้งว่า โลโก้ spin แล้วกันเนาะนะคะ โลโก้ spin มันจะกลายเป็นก้อน Nest นะคะ มันจะคล้ายๆเป็น sequence อันหนึ่งนะคะ เป็น sequence อันหนึ่ง เป็น sequence ซ้อน sequence นะคะ ที่หน้าต่างโปรเจกต์ของเราเนี่ย ก็จะมี Nest ตัวนี้ที่ชื่อว่าโลโก้ spin อยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนกับตัวโลโก้ที่เราทำไว้อยู่แล้ว ถ้าเราลองลากดูนะคะ ก็คืออันนี้ เวลาเราแก้ไขหรือเราต้องการปรับตำแหน่งทีนี้จะง่ายกว่า ก็คือเราสามารถคลิกแล้วเราปรับสเกลนะคะ ปรับ position ของเขาได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการให้เขาอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วเราพอเรา play ทีนี้ทั้งก้อนมันก็จะอยู่ตำแหน่งเดิม โดยที่เราไม่ต้องมานั่งปรับทีละก้อนทีละก้อนนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนหรือแก้ไขตัวโลโก้นะคะ เราสามารถ double click นะ double click ไปที่ตัว Nest ได้เลยนะคะ double click ไปที่ตัว Nest เนี่ยเราก็จะเจอตัวโลโก้เดิม ที่เราทำการปรับแก้ไขไว้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเอ้าขอเปลี่ยน โลโก้วันนี้ไม่ใช้โลโก้อันนี้แล้ว นะคะอยากเปลี่ยนโลโก้ทำเหมือนเดิมโดยการ replace เข้าไปที่ตัว Nest อันนี้นะคะเราก็ไปเลือกโลโก้ใหม่สมมุติว่าไปเลือกอันไหนสักอันนึงนกลากครอบไว้ก่อนเหมือนเดิมค่ะ ใช้วิธีแทนที่นะคะ ลากมาปุ๊บกด alternate ค้างไว้ที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ปล่อยเมาส์แล้วก็ปล่อยคีย์บอร์ดนะคะ ข้างในก็คือจะเป็นโลโก้ อันนี้เลย ได้เอฟเฟกต์เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนโลโก้เรากลับไปที่ตัวไทม์ไลน์ที่เราทำคลิปไว้เมื่อกี้นี้ เราก็จะเห็นว่ามันก็คือโลโก้ ที่เราทำไว้เหมือนเดิม นะคะ แต่ทีนี้ ถ้าใครบอกว่าไม่อยากมานั่งทำบ่อยๆ คือใช้แบบนี้บ่อยมากๆนะคะ นกก็จะแนะนำให้ทำเป็น Preset เก็บไว้ใน Premiere ซึ่งเราสามารถดึงมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ โปรเจกต์ไหนก็ได้นะคะ ส่ง Preset ไปให้เพื่อนใช้ก็ได้นะคะแบบเพื่อนบอกเอ้ยทำไม่ได้ทำให้หน่อยเราส่ง Preset ไปได้เลยนะคะ วิธีการสร้าง Preset นะคะ ง่ายๆเลยเราก็เลือกสักก้อนหนึ่งที่เราทำไว้นะคะ มาที่ Basic 3D นะคะ เวลาเราสร้าง Preset นะคะเราก็คลิกขวาเรา Animate ไว้อยู่แล้วเราจะมี Keyframe อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็คลิกขวาแล้วเลือก Save Preset นะคะเราก็ตั้งชื่อว่าอะไรดี Basic 3D Preset ก็ได้ หรือจะตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ สมมตินกตั้งเหมือนกันนะคะ คือ Logo Spinning สมมติตามนี้นะคะ กดโอเค แล้วทีนี้ Preset ที่เราสร้างไปอยู่ไหนนะคะ เขาจะมาอยู่ในส่วนของหน้าต่าง Effect มันจะมีกล่อง Preset นะคะ ถ้าเราเปิดลงมาปุ๊บ เราก็จะเจอโลโก้ Spinning ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะสร้างโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ไหนก็ตาม ถ้าเราไม่ลบไม่ล้างเครื่องไปนะคะ ตัว Preset เนี้ยก็จะยังอยู่ในเครื่องตลอดนะคะ วิธีการใช้งานอ่ะสมมติว่าเรามีคลิปอันนี้ แล้วอยากได้โลโก้ มาวางเหมือนเดิมนะ เอาโลโก้สักอันหนึ่ง สมมติว่าอันนี้ละกันนะคะ เราก็ลากโลโก้มา ทีนี้ก่อนใช้ Preset นะคะ ให้เราคิดก่อนว่าเราจะให้โลโก้เนี้ยมันหมุนด้วยความเร็วแค่ไหนนะคะ เพราะว่า Keyframe ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้มันจะขยายเท่ากับความยาวของตัวคลิปที่เราทำนะคะ ถ้าคลิปนี้ยาว 6 วิ หมุนครึ่งรอบเมื่อกี้มันก็จะ 6 วิครึ่งรอบ ซึ่งโลโก้มันก็จะหมุนช้ามากเดี๋ยวนกลากให้ดูก่อนนะคะ คลิปก้อนนี้ยาวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะเช็คนิดนึง 5 วินาทีนะคะ 5 วินาที duration เป็น 5 วิ ถ้าเราลากโลโก้ spinning เนี่ยคลิกค้างไว้แล้วลากลงมาได้เลยนะคะ ใส่ลงไปปุ๊บนะคะ keyframe ทั้งหมดที่ถูกเอามาใช้เนี่ยมันจะวางไปใน 5 วินาที เพราะฉะนั้นเวลาเรา play จริงๆอะโลโก้อะจะค่อนข้างช้ามากนะคะ เนี่ยจะช้าประมาณนี้ นะเพราะนั้นให้เราคำนวณก่อน ว่าเราอยากให้โลโก้มันวิ่งเร็ววิ่งช้าเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวนกลบออกนะคะ ลบออกก็คลิกที่ Basic 3D ตรงนี้แล้วลบออกก็ได้นะคะ กด delete ลบทิ้งไปเลยนะคะ ปรับก่อน สมมติว่าอยากให้เท่ากันเมื่อกี้นี้คือตั้งเอาไว้ก่อนคือ1วิ 1 วินาที 1.0 ก้อนเนี้ยยาว 1 วิและเรียบร้อยนะคะ เราก็ค่อยเอาโลโก้ spinning ลงมาวางปุ๊บนะคะ เขาจะหมุนครึ่งรอบเราจะเห็นเขาหมุนครึ่งรอบเพราะฉะนั้นอยากได้กี่รอบนะคะ เราก็ Copy นะคะ เลื่อนหัวอ่านมาตอนช่วงท้ายของก้อนนี้แล้วเราก็ Ctrl V ไปได้เลยนะคะ เราก็จะได้ตรงนี้ หลายๆรอบนะคะหลายๆรอบ แต่ทีนี้นะคะถ้าเราอยากทำ โลโก้อื่นวิธีเหมือนกันก็คือสามารถ กด alternate ค้างไว้แล้วลากเพื่อ replace ได้นะแต่ถ้าเราอยากปรับตำแหน่งหรืออะไรให้ง่ายนกก็จะแนะนำว่าให้ทำเป็น Nest นะคะก็คลิกขวา เหมือนเดิมค่ะทำเป็น Nest เก็บไว้ สมมติตั้งชื่อว่าโลโก้2แล้วกันเนาะ นะคะ แล้วเราก็สามารถปรับนะคะปรับสเกลนะคะปรับเลื่อนตำแหน่งในการวางโลโก้ไปได้ว่าจะให้อยู่ตรงไหน นะคะแล้วเขาก็จะหมุนอยู่ที่เดิม มันเป็นคำสั่งที่เราสามารถใช้งานง่ายๆทำงานบน Premiere ได้เลยโดยที่ เราไม่ต้องไปใช้ Plugin อะไรนะคะสามารถปรับได้เพราะในคลาสในตัวของเวิร์กช็อปวันนี้นะคะก็เดี๋ยวทวนละกันเนาะมีเรื่องของการทำ Animation เรื่องของการทำโลโก้จริงๆถ้าเราไม่ใช้โลโก้เราทำเป็นเอฟเฟกต์สำหรับการเปลี่ยนภาพหรือเปลี่ยนช็อตวิดีโอก็ได้นะคะใช้ได้คล้ายๆกันนะเราก็สามารถแทนที่เอาคำสั่งตัวเนี้ยนะคะไปใช้กับการเปลี่ยนภาพที่หมุน ทีละโลโก้ทีละโลโก้ก็ได้นะคะอย่างสมมติบางทีเรามีสปอนเซอร์เข้ามาแบบ สนับสนุนโดยโลโก้ที่ 1 แล้วเราก็พลิกเปลี่ยนเป็นโลโก้ที่ 2 พลิกเปลี่ยนเป็นโลโก้ที่ 3 พลิกเปลี่ยนเป็นโลโก้ที่ 4 อะไรแบบนี้ก็ได้ก็คือใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ Basic 3D นะคะใช้กับภาพทั้งภาพวิดีโอภาพนิ่งได้หมดเลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็จะมีเรื่องของการแทนที่นะคะ replace นะคะเวลาเรามีภาพเราอยากเอาภาพอื่นไปแทนที่อันเดิมแล้วให้เอฟเฟกต์เหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะคะก็ง่ายๆเลยโดยการลากคลิปเข้ามาเรากด alternate ค้างไว้นะคะแล้วก็ ลากคลิปมาหรือลากมาใกล้ๆคลิปก่อนก็ได้นะคะแล้วกด alternate แล้วก็วางคลิปลงไปเราสามารถแทนที่คลิปได้เลยโดยที่เอฟเฟกต์ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะการปรับขนาดอะไรเงี้ยทำให้เราทำงานได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการทำงานเป็นทำเป็น preset นะคะแบบสมมุติบางคนแบบใช้คำสั่งนี้บ่อยๆไม่อยากมานั่งทำ keyframe บ่อยๆก็ทำเป็น preset ได้เลยนะคะง่ายๆก็สร้าง keyframe ก่อนแล้วก็ใช้การคลิกขวานะคะเพื่อสร้าง preset นะคะวันไหนว่างๆเราพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ